สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยแต่เช้า พาตัดแต่งมะนาวแล้ว ตัดแต่งมะนาวแป้นดกพิเศษ หน้าฝนแล้วใครจะตัดแต่งต้นไม้พืชผักอะไรก็ได้ตอนนี้เหมาะมากที่จะ ตัดแต่ง เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้ว เขาก็จะแตกใบแตก ยอดเร็ว เนี่ยตัดเสร็จแล้วก็เอามาหมกหมกไว้ในนี้แหละ พวกกิ่งต่างๆเนี่ยหมกได้หมดเลย นี่เดี๋ยวก็จะตัด แต่ก็จะเหลือแบบตรงไหนที่ติดลูก ติดดอก ก็จะปล่อยไว้นะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะตัดแต่งเหมือนกัน ส่วนตรงไหนที่ติดลูก ก็จะปล่อยเอาไว้ ตัดให้กุดแบบเนี้ยเนี่ย ตัดเสร็จก็ต้องอัดน้ำหมักเลยนะใครมีน้ำหมักใครใครมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ได้ใส่เถอะ ได้หมดแหละ อันนี้ก็จะมีพวกฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ น้ำหมักเศษอาหาร ใส่ไปเลย เนี่ย อุ้ยมะม่วงหาวมะนาวโหที่ตัดกิ่งปักชำงามดีแท้ นี่เดี๋ยวก็ต้องมาเก็บนู่นเก็บนี่คะน้าเม็กซิโก อร่อยอร่อยนะแกงส้มลวกจิ้มน้ำพริก ตัดปักชำก็ง่าย คะน้าเม็กซิโกต้นชายาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบ นี่ อันนี้คุณหน่อยบ้านไร่มงพยอมเห็นไหมอยู่รอบบ้านเห็นไหมคุณหน่อย นะคุณหน่อยอ่ะ เนี่ยหูเสือ เนี่ยใครสนใจซื้อต้นไม้พืชผักสวนครัว ไม้ด่างบอนสี ว่านพืชมงคลไม้ป่าไม้ประดับ ไปติดตามที่ช่องหน่อยคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมได้เลยนะ อ่า มีสารพัดมะ อันนี้ก็โตนะถือว่าโอเคนะเพราะจากเมล็ดนั่นเนี่ยไม่ไม่ยงชิดอันนี้เมล็ดบ้านเราเราจำแม่นมาก ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านแล้วได้กินสามลูก <laughs> แม่พอดีเลยแม่อาเฮียเรา เราก็เลยเม็ดมาเพาะเป็นเป็นมะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้าแต่ว่าโตมามันจะกลายพันธุ์หรือเปล่า ก็คอยดู รอลุ้นด้วยกันนะถ้าเพาะจากเมล็ดก็ประมาณสิบปีอ่ะ ถึงตอนนั้นมันก็แก่เท่าชฎาไปแล้วนะจ๊ะประมาณตอนนี้ไปนี่ก็ห้าสิบห้าแล้วพอไปถึงอีกสิบปีข้างหน้านี่มันก็ปาเข้าไปหกสิบ โอ้ไม่ใช่เรือหกสิบห้าไปแล้ว รอกินกันนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ จะลุ้นว่าปลูกในกระถางเนี่ยวงบ่อซีเมนต์เนี่ย มันก็ได้น่าจะได้เพราะละมุดในกระถางยังได้กิน นะ มะนงมะนาวไม้ผลต่างๆก็ยังได้กินมะฟงมะเฟือง ดูแลดีๆเดี๋ยวก็ได้กิน เดี๋ยวพอโตมากๆแล้วเดี๋ยวจะ จับฉลากเลือกว่าจะให้ใครอยู่ในหม่องนี้ นะจ๊ะ อันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษที่ตัดกิ่งปักชำ มีสารพัดมะวิเจ็บ แหนมไอ้แหนมไม่ใช่แหนมหนามหนามไม่ใช่แหนมบรึ อันนี้เอามาใส่ พวกบะน้ำเฉาเวยพวกพืชใบขมๆอะไรเงี้ยมันจะช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะ เนี่ยเอามาใส่อย่างงี้บีบีแล้วก็ใส่ใส่อย่างนี้แหละ เออพอเขาย่อยสลายเดี๋ยวเขาก็ช่วยไล่พวกแมลงหวี่ขาวได้เป็นอย่างดี อันนี้ถ้าเกิดสูงๆมากๆมีเยอะแยะตะแปะปลมก็เอามาหั่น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 ทำปุ๋ยหมักให้หมด นี่คุณหน่อยอะเนี่ยหูเสือตัดปักชำติดง่ายๆเอามาปักนี่แหละ เนี่ยรอก่อนรอก่อนนี่เอามาจิ้มไว้ตรงนี้ด้วย นี่ รอลุ้น รอลุ้น อ่า ส้มจี๊ดส้มจี๊ดว่าจะเอา ออกจากกระถาง ว่าจะตัดยอด ตัดยอดปักชำได้เลยนะเนี่ยส้มจี๊ดเนี่ย เนี่ยตัดยอดเขาแล้วก็มาทิ่มไว้เนี่ย ตัดยอดแล้วก็ทิ่ม ก็ได้อีกต้นหนึ่ง ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บอ่ะ สัญญาณชีพยังอยู่ไงเขายังนึกว่าเขามีชีวิตอยู่ไงพอตัดปุ๊บทิ่มปั๊บเขาก็จะ รากงอกเลย ให้ดู เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนพอเห็นต้นนี้เสร็จเดี๋ยวเขาก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ ตัดแบบนี้จะแตกหรือจะตายก็มาลุ้นกัน <laughs> เพราะอายุเขาเยอะแล้วเขาอยู่ในวงบ่อซีเมนต์เห็นไหม ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ รากไม่สามารถลงหาไปกิน ในดินใต้ในดินได้เลย เพราะเป็นพื้นปูนซีเมนต์ รากก็จะขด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 อยู่ในนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้อาหารให้ปุ๋ยเขาอย่างสม่ำเสมอ อ่า มีหลายถังมีหลายถัง ถังหมักนี่รอบบ้านเลย อืม สองถัง สามสี่ถัง นู่นห้าถัง นี่ถังใหญ่หน่อย จริงๆอ่ะหนอนเนี่ยเป็นอะไรที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะ คือหลายคนเขาไม่ชอบนะ เนี่ยกำลังได้ที่แล้ว มีทั้งน้ำหมักปลาด้วย เนี่ยใช้ดีดีต้นไม้ชอบใช้ได้กับพืชทุกชนิด เดี๋ยวเราพาดูนู่นดูนี่กันเดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งแล้ว ตัดแบบนั้นแหละ ตัดตัดตัดไปไม่มีวิธีการแบบสูตรตายตัวเราก็ตัดตัดให้มันเตี้ยๆเลยยิ่งดี จะได้เก็บง่ายๆ ถ้าถ้าถ้าเขาแข็งแรงเขาก็จะแตกใบใหม่ยอดใหม่มาให้เราแค่นั้นเองแต่ถ้าเขาหมดอายุไขเขาก็จะตายเหมือนต้นนี้ เนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้ก็ตายแล้วแต่ก็ยังมีประโยชน์ ให้เป็นหลักไม้เลื้อย เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื้อยอย่างฉันได้พันอาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป ก้าวเดินทางใด ขาดความมั่นใจแน่นอน เพราะเธอเหมือนสร้อยพระห้อยคอนั้น คุ้มครองป้องกันพูดภัยหลอกหลอน ขาดเธอหัวอกหวั่นไหวสั่นคลอน แม้ยามจะนอน ประสาทยังหลอนตัวเอง กลับมา ฉันเถิดนะคนดี ร้องเป็นลูกทุ่ง มาปลอบชีวิต ฉันให้หายวังเวง ฉันเหมือนพิณ ขึ้นสายรอเธอบรรเลง ดีดเป็นเพลงฟังชื่นช่ำอุรา ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนบา ปิมว่าจะขาดใจ ลา ร้องจบแล้วจะติดลิขสิทธิ์ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยดู มัมรี่ข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน รับรองได้ความรู้ไปติดต่อซื้อขายที่ช่องน้องหนวดได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างลองไปถ่ายถามกันดูทักเลย ว่ามีต้นนู้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ไหมเพราะน้องหนวดเขาก็ทำหลายอย่างแล้วนะขายหลายอย่างนะไม่ใช่หมอนมะมะเดื่อนะ มีบอนสีไม้ด่างด้วยลองไปดู นะจ๊ะ อ้าว มีคนมาเช่าแล้ว อุ๊บ ไหนดูซิ มีคนมาเช่า ต้น ที่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหฮี น้ำมันเยอะนะ เดี๋ยวตัดแต่งให้ดีกว่า เดี๋ยวตัดแต่งให้บางส่วน โอ้ย มา เดี๋ยวช่วย รีโนเวทหน่อยเด้ อ่ะ อุ๊ย โอ้โห กลัวเดี๋ยวมา พอลูกเต้าโตขึ้น เดี๋ยวจะโดนหนามทิ่ม โอ้ย อ่ะ ช่วยรีโนเวท <laughs> อุ๊ย อ่ะ จะได้สะดวกสะดวกหน่อยนะ แม่นก ไหนดูซิ ไปถึงไหนแล้ว เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ เข้ายัง โอเค รอดูนะจ๊ะ เนี่ย ปลูกผักแบบปลอดสารมันก็จะมีพวก สัตว์ต่างๆมาอาศัยอยู่บ้านเรา เยอะแยะไปหมด พอมีสัตว์ต่างๆเข้ามาอาศัย พี่งูเขาก็มาหาอาหาร เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีงูเข้าเนี่ยคือมีอาหารแล้วล่ะ เราต้องเรียนรู้นะ เข้าไปในกลุ่มงูค่ะ คนที่ปลูกผักกลุ่มปลูกผักเนี่ย เราอยากให้ไปเรียนรู้ ไปอยู่ในกลุ่มงู เพราะว่ามันจะได้ความรู้เกี่ยวกับงู รู้จักชนิดของงู แยกชนิดของงูได้ รู้นิสัยของงู งูไหนมีพิษไม่มีพิษ งูไหนมีพิษต่อระบบประสาท งูไหนมีพิษต่อระบบเลือด งูไหนไม่มีพิษแล้วดุ งูไหนมีพิษแล้วเรียบร้อย น่ารัก ไม่สนใจใคร แต่พิษแรงอะไรแบบนี้ ต้องเรียนรู้ พอเห็นปุ๊บ เราสามารถเดาได้เลย เราจะไม่ตีเขา เข้าใจป่ะ ถ้าเรารู้ เราก็จะไม่ตีเขา ก็ปล่อยให้เขาไปเลื้อยไป คือตราบใดที่เราไม่ไปรบกวนเขา เวลาเจองูกินอาหารกินกบกินเขียด เราก็ไม่ช่วย เพราะว่ามันเป็นระบบนิเวศของเขา หลายคนก็ไม่เข้าใจไง ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่ช่วยไง ดูสิ ดูสิ มันกำลังจะกินอึ่งอ่าง กำลังจะกินหนู กำลังจะกินนก <laughs> ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่ช่วย อันนี้ถ้าเข้าใจธรรมชาติของ ของสัตว์แล้วเราจะต้องปล่อยให้เขากิน นะ เพราะเขาหิว แล้วสัตว์ต่างๆมันก็จะเป็นระบบนิเวศ สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กอะไรเงี้ย ตัวนั้นตัวนี้เป็นอาหาร เออ อย่างหนอนนกก็มาจิกกินตามเนี่ยต้นมะนาว เออ เห็นป่ะ เออ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเข้าใจแบบธรรมชาติของของ เนี่ย ของสัตว์โลก ของมนุษย์โลก พวกเราก็จะไม่ไป ทำลายหรือ หรือทำร้ายเขาไง ต้องเรียนรู้มาก่อนนะเจองูวิ่งหนีเลย วิ่งหนีก่อนเลย จริงๆ กลัวมาก กลัวงูตัวสั่น เดี๋ยวนี้เจอแล้วก็ต้องรู้ก่อนว่าเป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษ ป้องกันการเผชิญหน้า แล้วพอดูว่าเป็นงูมีพิษงูเห่า อะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบปล่อยเข้าไป แต่ถ้าเข้าบ้านก็ต้องเรียก ต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญ ต้องเรียกกู้ภัย ของเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่หนึ่งคน คือคุณเอส <laughs> ผู้จัดการหมู่บ้านเราเก่งจิ๊บเป่งเลย <laughs> จับงูก็เก่งไง เออ จับด้วยมือเปล่าด้วยนะ รู้วิธีจับ แต่ถ้าเป็นงูมีพิษเนี่ย คุณเอสเขาก็จะระวังเป็นพิเศษ แต่ถามว่าเขาจับได้ไหม คุณเอสเขาก็จับได้ แต่ก็ต้องระวัง พวกงู อันนี้เห็นอะไรไหม หม่อน เราเอาน้ำหมักมาสาด แล้วน้ำหมักโดนใบเขา นะ ไหม้ไหม ไม่ เพราะเป็นถังหมักนี้ ที่มีความเข้มข้นของกรด เพราะหมักนานแล้วใช่ไหม นี่ มันจะมีความเข้มข้นของกรด อันเนี้ยมันหมักไว้นานแล้ว มันก็จะมีความเข้มข้นของกรด เพราะฉะนั้นถ้าโดนใบ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หลายคนน่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกัน นี่ สาดไปโดนใบ เห็นไหม โดนใบไหม้เลย อย่างที่บอกเขาเป็นกรด ป้าป้าสวัสดีก่อน
Good morning.
Good morning แสดงว่าเราอัดตอนเช้าเห็นป่ะ ป้าป้าหาลูกใหญ่ๆหน่อยได้มะนาวอ่ะ เออ เด็ด หาลูกใหญ่ๆหัวเหลืองๆอ่ะ
อืม
ไม่มีใช่ไหม อันนี้ต้องตัดแต่งใบไปแล้วนะ ถึงได้แตกออกมาแบบ แสดงว่าต้นเขายังแข็งแรง รากแข็งแรงอยู่ ป้าป้าเราก็เดินเก็บผักกินทุกวัน ลดสารพิษเข้าไปในร่างกายได้เป็นอย่างดี อันนี้เอาเก็บ เก็บได้ยัง เก็บมะระ ป้าเห็นมะระไหม อืม เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ จะเก็บเลยเหรอ
อ้าว
เด็ดลูกใหญ่
เนี่ย
ไหน เอาเก็บไปเลยก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่
อ่ะ
ไหน อืม นั่นแหละ เอาชูหน่อย เก็บมาแล้วแล้วอุ้ย หนึ่งสองสามโอเค เดี๋ยวไปตากผ้า ผ้าร้อง เอ่อ เครื่องซักผ้ามันร้องเรียกอีแจ๋วแจ๋วแจ๋วผ้าเสร็จแล้ว เนี่ยว่าจะตัด เดี๋ยวตัดก่อนดีกว่า อืม เนี่ยตัดไปแล้วเนี่ยปลาเห็นไหม
อืม
ตัดไปแล้ว มันเข้าหน้าฝนแล้ว
เมื่อเช้าดูคลิปโอ้ด็อกเตอร์
อืม ถ้าป๊าป๊าพูดเรื่องอะไรเราต้องพอสไว้ก่อน
อ๋อ
โอเค นี่เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งแล้วนะ ตัดแต่งไอ้นี่เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อ ตากผ้า สวัสดียายก่อน ยาย สวัสดีจ้ายาย
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีจ้า ยายก็นวดขานวดขา เดี๋ยวนวดขาเสร็จก็นวดมือ ดูแลแม่ไปเรื่อยๆ ถ้าเราตายก่อน อย่างที่บอก ถ้าเราตายก่อนเราไม่กลัว เพราะมีพี่ชาย พี่สาว น้องชายดูแลแทนเราได้ สบายมาก นะ เรามีแบบมือสำรองดูแม่ ตัดก่อนดีกว่า จะ จะดูตอนเราตัดไหมล่ะ จะดูไหม เราตัดแบบไหน เดี๋ยวเราตัดให้ดูก็ได้อะ อันไหนที่มันมีลูกก็ปล่อยไว้ เวลาเราตัดเราจะตัดแบบนี้ ถ้าใครอยากปักชำก็ติดปักเอาไปปักชำได้นะ เนี่ย เราตัดแบบนี้เลย อย่างคุณต้นเกษตรช่องช่อง คุณต้นเขาบอกว่าให้ตัด ถ้าจะตัดแต่งก็ให้มันเตี้ยๆไปเลย เพราะว่าจะได้ เขาจะได้อะไรป่ะ เขาจะได้เก็บง่ายๆ ถ้าเราตัดแล้วเนี่ย สมมติเราตัดแล้วนะ แล้วเขายังแตกอยู่ แสดงว่าเขาแข็งแรงอยู่ ยังอยู่กับเราได้อีกสักพักหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าพืชต่างๆ ต้นไม้ต่างๆ ที่ปลูกอยู่ในกระถาง อายุเขาจะสั้นกว่า อายุเขาก็จะสั้นกว่าที่ลงดิน เนื่องจากหากินเองไม่ได้ เราเองก็จะต้อง คอยให้อาหารเขา จนเนี่ยแบบเต็มที่อ่ะ เข้าใจไหม คือดูแลเขาเต็มที่อ่ะ จนกว่าตัวตัวเขาเองจะไม่ไหวแล้ว รากเริกเสื่อมโทรมอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ยเราจะเว้นไว้ นี่ ตัด เว้นไว้ ตัดแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องไปเสียดาย เข้าใจใช่ไหม คือตัดแบบไม่ต้องไปเสียดาย เสียงใครเดินมาข้างหลังนะ เสียงใครเดิน โอ้ยอ้วนนี่เอง อ้วน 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 อ้วนดู อ้วน อืม เห็นปะ เดี๋ยวเราก็จะตัด เดี๋ยวเราจะตัดให้หมดเลยนะ ให้กุดเลย กุดแบบต้นนั้นแหละ เห็นปะ เนี่ย แล้วก็ตัดเสร็จให้ปุ๋ยเลย เหมือนที่เราทำให้เขาไปสะสมอาหาร พอให้ปุ๋ยให้อาหารก็จะสะสม ช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะแตกใบเร็วมาก มันเข้าฤดูฝนแล้ว เพราะฉะนั้น ต้นไม้ใครที่มันมีใบโทรมๆอ่ะโทรมๆเลยตัดเลย ของเรานี่ตัดแบบไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้ว ได้ยินเสียงแจ๋วไอ้เครื่องซักผ้ามันเรียกแจ๋วป่ะ แจ๋วแจ๋ว ปั่นเสร็จแล้วมาตาก เนี่ยตัดแบบนี้ไม่มีอะไรมาก ตัดไปเรื่อยๆ ตัดให้มันเตี้ยๆ กิ่งก้านเอาไปทิ่ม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 ได้นะกิ่งเนี่ย ตัดริดใบออกเราเคยทำให้ดูแล้ว ตัดแล้วก็จิ้ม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 กดดินให้แน่นๆ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเอง ไหนวะ ตัดไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าเขาแข็งแรงเขาแตกออกมาใหม่สวยงาม แล้วก็สะสมอาหาร ปุ๋ยเปยที่เราให้ไปเดี๋ยวเขาก็จะ ออกติดดอกออกผลมา งานเยอะพวกเราอ่ะ แต่ละคนเนี่ยทำไปนะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดเรี่ยวหมดแรงกัน จนกว่าจะทำไม่ไหว ลงคลิปไปรัวๆโดยที่ไม่ต้องสนใจยอดวิว เดี๋ยวยอดวิวมันตามมาเองอ่ะ ใครอยากได้เงินเยอะๆก็ใช้เงินต่อเงินเอา แต่มันมีโค้ชอยู่คนหนึ่งใช่ไหม ที่เกี่ยวกับ แนะนำการทำช่อง YouTube นี่แหละ เขาถึงได้บอกว่าต้องมีเงิน คนที่คิดโปรโมทช่อง ต้องมีเงิน ต้องมีเงิน คือการแบบโปรโมทช่องมันก็ต้องโปรโมทไป ต้องเสียเงินโปรโมทไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้า ถ้า แต่ช่องไหนที่ทำดีๆแล้วไม่ต้องโปรโมทก็ได้ใช่ไหม อืม ตัดออกหมดเลยดีกว่า เอาให้หมด นะ ไม่เสียดาย <laughs> อุ้ยทำไม บางคนเห็นป่ะ ถ้ามีอะไรมากเกินไปเราจะไม่เห็นค่าของเขา ฮะ อย่างเรามีต้นไม้ชนิด เนี่ย สมมติเรามีคะน้าเม็กซิโกเยอะมากเลย เราก็จะไม่เห็นค่าเขาเท่าไหร่ เออ เอาไปทำปุ๋ยมั่ง ตัดทำปุ๋ยมั่ง อะไรเงี้ย แต่บางบ้านเขาไม่มี ใช่ไหม ต้นเดียวก็มีค่าสำหรับเขาแล้ว เข้าใจความหมายไหม อะไรที่มันมีมากเกินไปเราจะไม่เห็นคุณค่าของมัน เหมือนเรามีเงินมากมายมหาศาลใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นะ เงินบาท เงิน ร้อยเงินพันเงินแสนนี่ จิบจิบ แจกทิปแจก คนนู้นคนนี้ได้ นั่นแหละ ที่เราบอกว่าถ้าเรามีมากเกินไปมันก็ มันไม่มีค่า สำหรับพวกเราเงิน มีค่ามาก เพราะเราไม่มีไง เราไม่รวย มันก็เลยทำให้เราเห็นคุณค่าของเงิน ดูแลตัวเองกันด้วย ไม่ใช่หาเงินกันอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วย สรุปแล้วตัดให้หมดแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บ มีเงินหาเงินกันแทบเป็นแทบตาย มารักษา มารักษาโรค ที่เพิ่งจะตรวจพบ ว่าเป็นมะเร็งอะไรแบบเนี้ย ฮะ หาเงินมาทั้งชีวิต แต่ไม่ได้ดูแลสุขภาพตั้งแต่ แรกๆ เงินทั้งหมดที่สะสมมา เอามารักษาตัวเอง ในบั้นปลาย ชีวิต อืม แต่ยังไงทุกคนก็เกิดแก่เจ็บตายนะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ ก็ดูแลกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เยอะละ นะ เสร็จแล้วก็ตักน้ำหมักสาดเข้าไป สามวันครั้งเจ็ดวันครั้ง ช่วงที่ตัดแต่งนี่ก็ให้เขาบ่อยๆ สามวันครั้งเขาจะได้สะสมอาหาร เอาละนะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปก็รอดู รอดูว่าเขา จะแตกออกมาสวยงามไหม ไปตากผ้าก่อนงานเยอะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทำงานกันไป ลงคลิปกันไป จนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง แค่นี้นะ